ก็บอกแล้วนะคะว่ายังไงตั้งใจเราจะร่วมบุญกันทุกวัดของตำบลกาบเชิงเพราะเราก็มากันทุกปี แต่วันนี้สสก็มีภารกิจอีกหลายวัดนะคะวันนี้มีทั้งหมดอยู่5วัดที่จะต้องแวบๆไปแต่ว่าอาจจะไปได้อย่างมากก็คงจะ3วัดนะคะส่วนที่เหลือก็จะมีทีมงานผู้ช่วยนะคะมี มานะคะน้องใหม่นะคะชื่อน้องพีก็จะมาช่วยงานอยู่ที่ตำบลกาบเชิงดูแลประสานงานให้กับสสสกุลในเขตตำบลกาบเชิงก็ฝากพ่อแม่พี่น้องถ้าเจอหน้าน้องพีอยู่ตรงไหนก็เรียกหานะคะได้เลยนะคะมีอะไรตรงไหนก็ประสานผ่านทางน้องพีมาถึงสสได้เราจะช่วยกันทำงานเพื่อจะขับเคลื่อนตำบลกาบเชิงอำเภอกาบเชิงของเราทั้งหมดทั้งมวลก็อยู่ที่พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เราจะช่วยกันทำงานนะคะ บุคคลใดบุคคลหนึ่งไม่สามารถจะขับเคลื่อนทุกอย่างให้เกิดผลสำเร็จได้ก็ต้องอยู่ที่ความร่วมมือของพี่น้องทุกคนในเขตอำเภอกาบเชิงของเราวันนี้อำเภอกาบเชิงไม่ใช่บ้านของคนใดคนหนึ่งนะคะเป็นบ้านของพวกเราทุกคนเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามเกิดความเจริญขึ้นที่อำเภอกาบเชิงพี่น้องทุกคนในอำเภอกาบเชิงจะได้รับประโยชน์ร่วมกันอันนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะว่าเรามองในภาพรวมของอำเภอกาบเชิงเพื่อจะให้อำเภอของเราเนี่ยมีทุกอย่างเหมือนกับอำเภอที่เขาอยู่ในเขตเมืองบ้านเราวันนี้อาจจะมีหลายๆอย่างที่อาจจะยังไม่ ครอบคลุมทั้งหมดก็ฝากพวกเราทุกคนนะคะแต่ยังไงสสสกุลนะคะสังกัดบ้านภูมิใจไทยก็บอกให้พี่น้องทุกคนได้รับทราบว่าวันนี้ตั้งใจมาทำงานนะคะฝากทุกท่านว่าวันนี้ตั้งใจมาทำงานเราไม่ได้อยากมีแค่คำว่าสสนำหน้าแต่เราอยากจะใช้ตำแหน่งหน้าที่ตรงนี้ขับเคลื่อนแล้วก็ทำงานไปพร้อมกับพี่น้องในอำเภอกาบเชิงนะคะก็ดีใจที่ได้มีโอกาสได้มาร่วมบุญกับพี่น้องชาวตำบลกาบเชิงที่วัดบ้านหมอเจริญในวันนี้นะคะด้วยความรักแล้วก็เป็นห่วงพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะช่วงนี้ฝนก็อาจจะตกน้อยแล้วก็ช่วงนี้ก็อาจจะมีไข้เลือดออกระบาดอยู่โคกตะเคียนเนาะแถวบ้านเราก็อาจจะยังไม่ได้มีก็ฝากพวกเราดูแลบุตรหลานนะคะมีอาการเจ็บป่วยไม่สบายก็รีบไปพบคุณหมอเพื่อจะได้รักษากันได้ทันท่วงทีวันนี้ก็ดีใจนะคะบอกทุกครั้งว่ายังไงเราก็จะทำงานร่วมกันในเขตตำบลกาบเชิงของเราก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ให้การสนับสนุนซ้อกุลมาตลอดนะคะเจอตรงไหนก็เห็นเป็นเหมือนลูกเป็นหลานเป็นพี่เป็นน้องนะคะเป็นเพื่อนเพราะฉะนั้นคำพี่น้องลูกหลานเพื่อนมันจะมีความหมายมากกว่าคำว่าผู้แทนกับชาวบ้านวันนี้เราเป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกเป็นหลานเป็นเพื่อนมันจะมีความแข็งแรงกันมากกว่าก็ยินดีแล้วก็ตั้งใจที่จะ ทำงานอย่างเต็มที่ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะว่าวันนี้การเลือกตัวแทนของเรามันจะส่งผลถึงอนาคตของบ้านเรานะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน แล้วอันไหนที่ซ้อกุลสามารถไปส่งเสียงในสภาได้ ก็พยายามที่จะทำงานให้อย่างเต็มที่เพื่อประโยชน์ทุกอย่างให้กลับมาสู่พี่น้องในอำเภอกาบเชิงของเรา วันนี้ก็ร่วมอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ ขอให้บุญกุศลที่พวกเราทำร่วมกันในวันนี้ ส่งผลให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มีแต่ความสุขไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดโรคปลอดภัยทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณโรงทานทุกๆโรงทานที่มาร่วมทำบุญในวันนี้ บุญกุศลก็คงส่งให้ท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ ก้าวหน้าในหน้าที่การงานทุกคนค่ะ ขอบคุณพี่น้องชาวตำบลกาบเชิงที่รักทุกคนอีกครั้งหนึ่งค่ะกราบนมัสการพระคุณเจ้าค่ะ